อิดใบ้อิดบอด แปลว่าเหนื่อยมากมาก น่าฮักขนาด แปลว่าน่ารักมากมาก
ไปไหนคนสวย
ไปบ้านกาถีเจ้า ปะพูปะพูหาซื้อน้ำมาฝาก
อองตองปีเทอมนี่ไงอ่ะ
อ่านหนังสือ เจ้าหมูสูล้อเงี้ยอะหยัง
ปีเทอมมันก็ย่างสุรเปล่าเนี่ยเป็นลูกเกษตรกร
น้อยสมคิดนี่นะ อยู่บ้านนี่นะไม่กินกันเหล้ามันเสียงดังโอ้โหแต่แต่เปิดเพลงเสียงดังมาได้
เปิดเพลงเสียงดัง
กลางค่ำกลางคืนกูบอกดีแตกก็ระบายอยู่เลย
เดี๋ยวหาเดี๋ยว เดี๋ยวเข้าตั้งในน้อยเดี๋ยวไปเดี๋ยวอัน มาทำประโยชน์ต่อสังคมกัน แล้วก็มีกลุ่มนี่ฮะเนาะ เดี๋ยว หลังจากไอ้รดน้ำแล้วเดี๋ยว ก็หวาน น้อยกวาด หญ้าอันบริเวณนี้สกกำเนาะน่าสมคิด เดี๋ยวขอหวานดังไฟให้สกกำเนาะ <laughs> ก็พยายามเผาๆเนาะอืมนี่จะทำให้เออ เอามีความสุขชาวบ้านรอบข้างก็มีความสุขสวยอ่า ครับ
ไม่ไม่ไม่ว่าเขาไม่ว่าเราอ่ะ คือตอนเมา มันก็เหลืออีกเป๊กหนึ่ง จะพอมันก็เหลืออีกเป๊กหนึ่ง มันก็เกินไปแล้วตอนนั้น ผมเคยเป็นอย่างเงี้ย มันเกินทุกที มันเกินทุกทีแหละ